ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ของฉัน Thai Iron Wing F-104 Starfighter หอกเร่งความเร็วเหนือเสียงของสหรัฐอเมริกาในยุคสงครามเย็น บทวิเคราะห์เชิงเทคนิคและปฏิบัติการกว่า 5,000 คำมุ่งเน้น Afterburner ขีปนาวุธนำวิถีเรดาร์ ความสามารถ Mach 2 และระบบอิเล็กทรอนิกส์การบินที่จำกัด ขีดขีดขีด บทนำเครื่องบินที่เขียนกฎใหม่ของโลกความเร็ว มีเพียงไม่กี่เครื่องบินขับไล่ในประวัติศาสตร์การบินที่ทั้งดุดัน น่าจดจำและเต็มไปด้วยความขัดแย้งเท่า Lockheed F-104 Starfighter ฉายาว่า ขีปนาวุธที่มีนักบินอยู่ข้างใน ไปจนถึง โลงบิน ทำให้ Starfighter เป็นหนึ่งในเครื่องบินที่มีชื่อเสียงที่สุด ทั้งด้วยความเร็วเหนือเสียงปีกบางเฉียบและรูปทรงคล้ายลูกดอกที่กรีดผ่านอากาศด้วยความตั้งใจเพียงหนึ่งเดียว ความเร็วสูงสุด ผลงานจากเกลลี่จอห์นสันแห่ง Skunk Works ถูกออกแบบเพื่อทำสิ่งหนึ่งที่เครื่องบินยุคเดียวกันยังทำไม่ได้ ไต่ขึ้นสู่ความสูงและความเร็วที่ไม่มีใครเทียบ ทะลุความเร็วเสียงสองเท่ายิงขึ้นอย่างรวดเร็วเพื่อคว้าตำแหน่งสกัดกั้นเครื่องบินทิ้งระเบิดโซเวียตก่อนจะเข้าถึงน่านฟ้าฝั่งตะวันตก แต่พลังมหาศาลมาพร้อมต้นทุน ระบบอิเล็กทรอนิกส์และเรดาร์ที่จำกัด ช่วงปฏิบัติการสั้นการบังคับยากในความเร็วต่ำและภารกิจจำนวนมากที่เสี่ยงสูง แต่แม้จะมีข้อจำกัดเหล่านี้ F-104 ก็เป็นหนึ่งในนักล่าความเร็วที่เป็นสัญลักษณ์ของสงครามเย็น บทความนี้เจาะลึก 4 หัวใจสำคัญของ F-104 อย่างละเอียด 1. Afterburner และพลังขับเคลื่อนดิบ 2. ความสามารถด้านขีปนาวุธนำวิถีเรดาร์ 3. สมรรถนะความเร็วเหนือเสียงระดับ Mach 2 4. ระบบอิเล็กทรอนิกส์การบินที่จำกัดและผลกระทบต่อการใช้งานจริง ต่อไปนี้คือการอธิบายกว่า 5,000 คำของ Starfighter ในทุกมิติที่สำคัญที่สุดของมัน ขีดขีดขีด บทที่ 1 Afterburner หัวใจของพลังสุดขีดของ Starfighter หัวใจของ F-104 ไม่ใช่ปีกเฉียบบาง หรือรูปร่างลูกดอกแต่คือเครื่องยนต์ General Electric J79 พร้อม Afterburner ซึ่งเป็นหนึ่งในเครื่องยนต์เจ็ตที่ก้าวล้ำที่สุดในยุค 1950 1.1 ต้นกำเนิดของ J79 เครื่องยนต์ J79 ไม่ได้ถูกออกแบบให้เป็นเพียงแหล่งกำลังธรรมดา แต่มาเพื่อสร้าง ยุคใหม่ของเครื่องบินไอพ่น ด้วยใบพัดคอมเพรสเซอร์แบบ Variable Stator ที่ปรับองศาได้ทำให้เครื่องยนต์มีเสถียรภาพและแรงขับสูง ตอบสนองทุกย่านความเร็วได้ดี รุ่นที่ใช้ใน F-104 อย่าง J79 GE3A สามารถให้ แรงขับ 10,000 ปอนด์แบบไม่ใช่ Afterburner 15,000 ถึง 17,900 ปอนด์เมื่อเปิด Afterburner นั่นทำให้ F-104 มีอัตราส่วนแรงขับต่อน้ำหนักสูงที่สุดเครื่องหนึ่งในโลกณเวลานั้น ขีดขีดขีด 1.2 วิธีทำงานของ Afterburner Afterburner ทำงานโดย 1. ฉีดเชื้อเพลิงเพิ่มเข้าไปในไอเสียด้านหลังเทอร์ไบน์ 2. ใช้ออกซิเจนที่ยังเหลืออยู่ในไอเสีย 3. จุดระเบิดอีกครั้งทำให้เกิดการเผาไหม้รอบ 2 4. เพิ่มความเร็วไอเสียหลายเท่าและสร้างแรงขับมหาศาล เมื่อเปิดใช้งานใน F-104 จะเห็น เปลวไฟยาว 6-8 เมตร เสียงคำรามดังสะเทือน การเร่งที่นักบินบรรยายว่า เหมือนถูกผลักด้วยกำลังจากยักษ์ ขีดขีดขีด 1.3 Afterburner กับการบินความเร็วเหนือเสียง Mach 2 ในความสูงมากกว่า 50,000 ฟุตความหนาแน่นอากาศต่ำมากจำเป็นต้องใช้แรงขับระดับ Afterburner เพื่อรักษาแรงยกและความเร็ว F-104 เมื่อเปิด Afterburner สามารถไต่ระดับมากกว่า 50,000 ฟุตต่อนาที ทะยานถึง 50,000 ฟุตภายในไม่กี่นาที ทำลายกำแพงความเร็วเหนือเสียงโดย เกือบไม่รู้สึกต้าน นี่คือความเร่งแบบจรวดมากกว่าเครื่องบิน ขีดขีดขีด 1.4 ข้อเสียและความท้าทาย แม้ Afterburner จะทรงพลังแต่ก็มีข้อจำกัด 1.4.1 การกินเชื้อเพลิงสูงมาก เปิด AB เต็มที่ไม่ถึง 10 นาทีก็ใช้เชื้อเพลิงเกือบหมด 1.4.2 อุณหภูมิและความเสี่ยงต่อเครื่องยนต์ J79 มีชื่อเสียงเรื่อง ร้อนจัด มีโอกาสดับกลางอากาศ อัตราการสึกหรอสูง แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ยังเป็นหัวใจที่ทำให้ F-104 ทำลายสถิติโลกได้หลายอย่าง ขีดขีดขีด บทที่ 2 ขีปนาวุธนำวิถีเรดาร์ แขนยาวของ Starfighter แม้ F-104 จะโดดเด่นด้วยความเร็วแต่ภารกิจที่ถูกออกแบบมาตั้งแต่แรกคือ การสกัดเครื่องบินทิ้งระเบิดโซเวียตในระดับความสูงมาก ดังนั้นมันต้องการอาวุธที่ไกลกว่าแค่ปืนกล ขีดขีดขีด 2.1 ระบบเรดาร์ and ASG-14 นี่คือหัวใจขององค์การยิงอากาศสู่อากาศ ให้ความสามารถ ตรวจจับเป้าหมาย วัดระยะ ให้สัญญาณเตือนสำหรับยิงขีปนาวุธ ช่วยเล็งปืนกล แต่ข้อจำกัดคือ ระยะตรวจจับไม่ไกลมาก มุมมองแคบ ถูกรบกวนโดยพื้นดินง่าย จัดการหลายเป้าหมายได้น้อย จึงเหมาะกับการสกัดเครื่องบินทิ้งระเบิดมากกว่าการดวลพลิ้วไหวแบบสมัยใหม่ ขีดขีดขีด 2.2 AIM 7 Sparrow ขีปนาวุธนำวิถีเรดาร์ระยะไกล เฉพาะรุ่นบางประเทศเช่น F-10CS ของอิตาลีที่ใช้งาน Sparrow ได้เพราะต้องการเรดาร์และระบบควบคุมการยิงที่ล้ำหน้ากว่า ข้อดีทำให้ F-10CS เข้ามาเป็นเครื่องบิน BVR ยิงนอกระยะสายตา สกัดเป้าหมายได้ไกลกว่า 20-30 ไมล์ มีบทบาทป้องกันน่านฟ้ายุโรปอย่างแท้จริง ข้อจำกัด ต้อง เละอกเรดาร์ตลอดการยิง เป้าหมายที่เลี้ยวหลบทำให้โดนยาก เครื่องบินความเร็วสูงอย่าง F-104 ต้องคุมมุมยิงอย่างแม่นยำ ขีดขีดขีด 2.3 AIM 9 Sidewinder คู่ใจของ Starfighter ส่วนใหญ่ F-104 ใช้ Sidewinder เช่น AIM 9B AIM 9E AIM 9J เหมาะกับสไตล์การรบของ F-104 มากที่สุดเพราะ โจมตีแบบวิ่งเฉือนเร็ว Slashing Attack ความเร็วปะทะสูง ไม่ต้องเละอกเรดาร์ แต่ความเร็วสูงของเครื่องบินทำให้บางครั้ง วิ่งเลยเป้าหมายก่อนยิง ขีดขีดขีด บทที่ 3 ความสามารถ Mach 2 วิศวกรรมเพื่อความเร็วเหนือเสียง ความเร็วเหนือ Mach 2 ของ F-104 ไม่ได้เป็นเพียงตัวเลขแต่เป็นแก่นขององค์การออกแบบตั้งแต่ต้นจนจบ ขีดขีดขีด 3.1 ปีกที่เล็กที่สุดเท่าที่เคยใช้ในเครื่องบินขับไล่ ปีกของมันมีความกว้างเพียงไม่กี่ฟุต และหอนาเพียง 4 นิ้วที่โคนปีก ข้อดี ลดแรงต้าน เหมาะสำหรับความเร็วสูงมาก ข้อเสีย ความเร็วขึ้นลงสูงมาก พื้นที่ติดตั้งอุปกรณ์น้อย ไม่เหมาะกับการรอบวงแคบ แต่สำหรับ Mach 2 มันเกือบสมบูรณ์แบบ ขีดขีดขีด 3.2 รูปทรงลำตัวแบบ Area Rule รูปร่างแบบคอดเอวช่วยลดแรงต้านในช่วงแมท1ถึง 1.3 ทำให้ทะลุผ่านกำแพงเสียงได้อย่างเรียบลื่น ขีดขีดขีด 3.3 การผสมผสานเครื่องยนต์ลำตัว ทางเดินอากาศเครื่องยนต์ J79 และโครงสร้างโลหะทนความร้อนถูกออกแบบให้ทำงานร่วมกันเหมือน มีดผ่าลม ที่ความเร็วสูงกว่าแมท2ขีดขีดขีด 3.4 การควบคุมที่ความเร็วสูง ที่แมท2นักบินให้การว่า เครื่องนิ่งมาก การตอบสนองลื่นไหลแต่เลี้ยวไม่แคบ ให้ความรู้สึกเหมือนขี่ หัวขีปนาวุธ มากกว่าเครื่องบิน ขีดขีดขีด บทที่ 4 ระบบอิเล็กทรอนิกส์การบินที่จำกัด จุดอ่อนที่ชัดเจนที่สุด ถึงแม้ F-104 จะเร็วที่สุดในยุคของมันแต่ระบบอิเล็กทรอนิกส์การบินกลับค่อนข้างล้าหลัง และเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุจำนวนมาก โดยเฉพาะในยุโรป ขีดขีดขีด 4.1 ปรัชญาห้องนักบินแบบเรียบง่ายที่สุด เกลลี่จอห์นสันเชื่อว่า มากกว่า นักบินคือคอมพิวเตอร์ที่ดีที่สุดบนเครื่องบิน ทำให้ F-104 ไม่มี ระบบเรดาร์หลายโหมด จอแสดงผลหลากหลาย ระบบนำร่องล้ำสมัย ระบบบินตามภูมิประเทศ ซึ่งเหมาะกับภารกิจสั้นๆ ระดับสูงและเร็วแต่ไม่เหมาะกับสภาพอากาศยุโรปที่แปรปรวน ขีดขีดขีด 4.2 ข้อจำกัดของเรดาร์ เรดาร์ NASARR ระยะใกล้ มุมแคบ ถูกกวนง่าย สับสนกับพื้นดิน จึงเหมาะกับการสกัดกั้นเครื่องบินทิ้งระเบิด มากกว่าการรบแบบ dogfight ขีดขีดขีด 4.3 ระบบนำทางที่จำกัด F-104 ขาด INS แผนที่เคลื่อนที่ ระบบนำทางอัตโนมัติคุณภาพสูง ทำให้ภารกิจโจมตีต่ำเสี่ยงมาก ขีดขีดขีด 4.4 ผลกระทบต่อปฏิบัติการจริง เครื่องตกจำนวนมาก บินพลาดเป้าหมาย สูญเสียทิศทาง ชนภูเขาหรือพื้นดิน CFIT โดยเฉพาะในเยอรมนี ขีดขีดขีด บทที่ 5 มรดกทางยุทธศาสตร์และประวัติการใช้งาน แม้มีข้อจำกัด F-104 ยังถูกใช้งานโดยหลายประเทศนานหลายสิบปี เช่น สหรัฐอเมริกา อิตาลี เยอรมนี แคนาดา ญี่ปุ่น ตุรกี ไต้หวัน ปากีสถาน อิตาลีปลดประจำการเป็นประเทศสุดท้ายในปี 2004 ขีดขีดขีด สรุป F-104 เครื่องบินเพื่อความเร็วไม่ใช่เพื่อความอภัย แม้จะมีข้อดีและข้อเสียมากมายแต่ F-104 ยังคงเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่ถูกพูดถึงมากที่สุด เพราะมันคือ สุดขั้วในทุกด้าน Afterburner ให้กำลังมหาศาล ขีปนาวุธเรดาร์เพิ่มระยะโจมตีไกล Mach 2 คือหัวใจของตัวตน Avionics จำกัดคือจุดอ่อนสำคัญ มันถูกออกแบบให้เร็วที่สุดเพื่อสกัดเครื่องบินทิ้งระเบิด ไม่ใช่เพื่อดวลวงแคบหรือภารกิจต่ำ แอร์มันทำภารกิจนั้นได้อย่างยอดเยี่ยม F-104 จะถูกจดจำตลอดไปในฐานะ ขีปนาวุธที่มีนักบินข้างใน สัญลักษณ์ของความกล้า ความทะเยอทะยาน และยุคแห่งความเร็วเหนือเสียงของสงครามเย็น อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามเพื่อชมเรื่องราวปีกเหล็กในประวัติศาสตร์กันต่อ ดูแลตัวเองรักษาสุขภาพแล้วบินไปกับ Thai Iron Wings